มาค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เปิดดวงความรักนะคะ ประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะคะ ปีหกเจ็ดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจให้พิมพ์ Emotion หัวใจสี่ดวงนะคะ เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ใครสนใจอยากดูดวงนะคะ แอดบ้านเขียว a dot meya สองสี่หก นะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ จะแม่นยำแล้วก็เจาะลึกได้ในทุกๆเรื่องนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ ดวงความรักของคนวันอาทิตย์เนาะ เริ่มจากคนโสดก่อนนะคะ จริงๆแล้วคนโสดเนี่ยมันเหมือนกับ มีการเขาเรียกว่าอะไรอะแอบแอบซุ่มเนาะ แอบแอบมอง แอบแอบดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบว่า เอ่อมีมีการที่จะแบบพูดคุยหรือว่ามีการคบหรือว่า เอ่อกับใครเป็นจริงเป็นจังนะคะ แต่ว่ามีการเขาเรียกว่ามีการมองมองอยู่ มีการแบบ ดูอยู่ห่างๆนะคะ แล้วก็มีการที่เหมือนกับว่าแบบเออ เขาเรียกว่าเหมือน จินตนาการเนาะ หรือว่าแบบเขาเรียกว่าแบบเอ้ยเออคนนี้แบบ เขาเรียกว่าเหมือนเขาจะมีคนในใจของเขาอะคนวันอาทิตย์อะสำหรับคนโสดอะอืม ซึ่งซึ่งตัวเขาเองอะมันเหมือนกับว่า ความรักของเขาอะ คือเหมือนกับ เขาก็วาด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 ฝันไว้นั่นแหละว่าเออจะต้องเป็นในรูปแบบที่เหมือนกับว่าอ่ะตัว ตัวเขาเรียกว่าเหมือนต้องเหมาะสมกับตัวเขา เช่นเหมือนกับว่า ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของงานเนาะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของทุกๆด้านอะไรเงี้ย เรื่องแฟนเขาอ่ะเหมือนกับว่า คนที่เขาวาดฝันไว้อ่ะเขาก็จะต้องแบบอ่ะเป็นคนที่เก่งเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนเป็นคนที่แบบ ช่วยเหลือเขาได้เป็นคนที่เหมือนกับว่าแบบอ่ะให้ให้กำลังใจอะไรเงี้ยเนาะเหมือนกับว่าคุยกันแล้วแบบ เหมือนถูกคออะไรเงี้ยหรือว่าคุยกันแล้วแบบเออเข้าใจเขาอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนโสดเนาะ มันมีการที่จะแบบแอบส่องแอบดูอะไรอยู่แต่ว่ายังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ายังไม่ได้เปิดตัวเป็นตัวเป็นตนว่าเออเป็นใครอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนโสดนะ สำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่เนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้อง ดูแล เขาเรียกว่าเหมือนดูแลแฟนเหมือนกันเนาะ คือดูแลแฟนค่อนข้างจริงๆเป็นคนที่เหมือนกับว่าดูดูแลแฟน ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือเป็นตัวคุณก็ได้ที่ที่เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะ ดูแลใส่ใจ แฟนแล้วก็ ครอบครัวด้วยก็ได้อะรวมไปถึงครอบครัวได้ด้วยเลยอะไรเงี้ย อืมแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับในช่วงเนี้ย มีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเนาะเกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องของ การลงทุนก็ได้นะคะการใช้จ่ายใช้สอยอะไรในบ้านอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ มันมีบางเรื่องอะที่เหมือนกับว่าเขา ยังปิดบังอะไรคุณอยู่อืม มันเหมือนกับยังไม่ได้อยากบอกคุณอะไรเงี้ยนะคะ อืมคุณลองคุณลองถามดูก็ได้ว่าว่าเขามีเรื่องอะไรที่มันแบบติดขัดอะไรอยู่ในใจไหมหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เหมือนกับว่าเออเขาอยากจะบอกไหมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อ่ามันเหมือนกับ ไม่รู้ว่าน่าจะกังวลเรื่องเรื่องเงินหรือเปล่านะ มันเหมือนกับมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยอะไรเงี้ยคุณให้ให้คุณหรือว่าคู่ คุณให้คุณอะคุยกับคู่ของคุณละกันนะว่าแบบเออมีติดขัดปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินไหมเนาะเรื่องการใช้จ่ายไหมอะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นคือเหมือนตัวเขาเองอะเขาก็ดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจ ตัวคุณด้วยเหมือนเหมือนรักคุณค่อนข้างที่จะมากเลยอ่ะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะเป็นโลกทั้งใบของเขาอะไรเงี้ยเออเขาต้องแบบดูแลคุณอย่างดีนะคะ อ่าความรักของคนวันอาทิตย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ